ในอดีต มนุษย์เริ่มใช้ภาษาพูดเพื่อสื่อสารความคิดและอารมณ์ แต่เมื่อความต้องการในการบันทึกข้อมูลและข่าวสารเพิ่มขึ้น ปัญหาในการเก็บรักษาข้อมูลด้วยปากเปล่าจึงเกิดขึ้น จนกระทั่งมีการพัฒนาระบบตัวอักษร ระบบตัวอักษรแรกเริ่มปรากฏในอียิปต์โบราณและเมโสโปเตเมีย โดยชาวอียิปต์สร้างภาพสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเฮโรกลิฟ ส่วนชาวสุเมเรียนในเมโสโปเตเมียมีระบบตัวอักษรที่เรียกว่าคูนิฟอร์ม ซึ่งใช้รอยประทับบนดินเหนียวสำหรับบันทึกข้อมูลทางการค้าและประวัติศาสตร์ ในช่วงเวลาต่อมา ระบบตัวอักษรได้กระจายไปยังวัฒนธรรมต่างเช่นตัวอักษรกรีกและโรมัน ซึ่งได้ปรับปรุงให้มีความง่ายและใช้งานง่ายขึ้น ส่งผลให้การเขียนกลายเป็นเครื่องมือในการส่งข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกำเนิดการพิมพ์ในยุคกลาง โดยโจฮันกูเทนเบิร์กทำให้การแพร่กระจายของตัวอักษรและความรู้เป็นไปอย่างรวดเร็ว สร้างเสริมการสื่อสารในระดับกว้าง การเขียนได้กลายกลายเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมและวัฒนธรรม ตลอดจนการเก็บรักษาความรู้และประวัติศาสตร์ให้คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้